สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ เอามาดูเด็กน้อยขับหน่อย คือกลับบ้านไปนานนะครับ วันนี้กลับมาใหม่นะฮะ <laughs> กลัวลืม กลับมาซ้อมมือใหม่ สักหน่อยหนึ่งก็ว่า ขอสักหน่อยหนึ่ง <laughs> บอกพี่บอยขอสักหน่อยอย่างเงี้ยนี่ ลูกลูกพี่วันนะครับ ลูกพี่วัน <laughs> กลับบ้านไปเรียนหนังสือบอกว่าเรียนไม่ได้แล้ว ใจมันรักนะฮะ เดี๋ยวลืมบอกเดี๋ยวลืมวิชานะครับ <laughs> กลับมาใหม่ใช้ไหลกว่าเดิมนะครับ ทรงผมก็ยุ่งเหยิง <laughs> เอ้า นี่เป็นไงล่ะครับ สิบเอ็ดขวบหรือเปล่าเนี่ย อายุน่าจะมันสิบเอ็ด นี่นะน้องๆนะฮะ น้องๆดูนะครับผม มันต้องฝึกประมาณนี้นะฮะ ถ้าใจรักเนี่ย <laughs> ดูอย่างเฟี้ยวอ่ะ คือตอนแรกเนี่ยเฟี้ยววันนี้ยัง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 เทพอ่ะ ยังคือแบบตักแบบอย่างกับอย่างกับมืออาชีพอ่ะ แต่ว่าคือกลับไปเรียนหนังสือ <laughs> กลับไปเรียนหนังสือไม่ได้อยู่กับรถมาเดือนสองเดือนก็เลยค่อนข้างที่จะ อ่าเรียกว่ายังไม่เข้าไม่ไม่ชินกับรถก็เลยแบบงึกงึกงักงักอร่อย ตักไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เออ แล้วจังหวะเมื่อก่อนเขาขับไอ้เคยขับ อ่าโกเบแล้วก็ซูมิโตโม่นะ control มันจะแข็งกว่านี้ มันมาเจอแคทนะมันจะนิ่มนะ control มันนิ่มมันก็เลยแบบงึกงึกงักงัก เหมือนเราอ่ะเหมือนเราคนโตอ่ะเราขับมาหลายๆปีสิบปีแต่ลืม แต่หยุดไปสัก สองสามเดือนเงี้ยเรามาขับใหม่ก็งึกงึกงัก งึกงักเหมือนกันนะ เพราะว่ามันยังไม่ เข้าชินกับรถ ยังไม่คุ้นเคยกับรถต้องทำความคุ้นเคยนะ เนี่ยลูกพี่วันพี่วันขับ Next Gen อยู่ ไอ้บอกอยากลองคันนี้อ่ะนี่ อยากออกสื่อหน่อยว่า จัดไปสักสี่ห้านาที <laughs> ก็ถือว่าเก่งนะครับ แต่ถึงว่าคือพ่อขับไมโครเนาะลูกก็ต้องเป็นเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าพ่อขับไมโครลูกขับเครื่องบินเป็นก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดินเหนียวมากเลยติดบุกิมากเลย อ๋อ